สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยก็ออกมาพี่ละค่ะ ออกมา ทงมาหน้าพี่เนาะค่ะเนาะ หน้าแม่ป้าพ่อลุงเพิ่นค่ะอยู่ทง เมื่อสันวันดีค่ะ มาขอแนวทางนำปู่ตาผ้าขาว เจ้าทีขอแนวทางตัวเลข เพิ่นก็เคยให้มาเรื่อยๆอยู่ค่ะ บางเทื่อก็เป็นเลขธูปบางเทื่อก็เป็นเลขอยู่ต้นโพธิ์ต้นไห้เนาะมันจะเป็น ต้นโพธิ์ต้นไห้อยู่นำกันค่ะ ตอนกลางวันเดี๋ยวเจลำไยพามา ส่องอีกเทื่อนึงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนกะ นำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้มาขอ แนวทางนำเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเจลำไยพาไปส่องตัวเลขนำกันเนาะงวดที่แล้ว ตัวเลขมันเป็นตัวใดแน่กะ สิเห็นอยู่ค่ะ งวดนี้เฮาก็มาตามต่อกันอีกล่ะค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ แนวทางความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นเคยได้นำปู่กะเชื่อกะศรัทธาค่ะ มีความเชื่อมีความศรัทธากับปู่เพิ่นก็ให้ค่ะ เพราะว่าเกลำไยก็เคยได้นำเพิ่นอยู่ ขอเพิ่นก็ได้นำเพิ่นอยู่ค่ะ มีความเชื่อมีความศรัทธานำเพิ่นเพิ่นก็ให้โชคให้หมานเรื่อยอยู่ค่ะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องโชคลาภเนาะเกลำไยเคยขอนำเพิ่นก็ได้นำเพิ่นเรื่อยอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้จุดธูป นำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิพาส่องตัวเลขต้น โพธิ์ต้นไห้นำเนาะ ค่ะ เข้ามามื้อนี้ก็พร้อมกันกับเสี่ยงยาผ้าเลาะล่ะค่ะ เสี่ยงยาเพิ่นเห็นตัวใดแน่ไปเนาะ
ยังบ่ทันเห็นอยู่
ท่านเห็นบ่
ปู่ยังบ่ทันได้ลงมาอยู่
อ้าวส่องดีๆบ่แม่นเพิ่นสิลงมาให้เห็นละบ่ มาส่องตัวเลขนำปู่นี่ก็คือบ่ได้ทาแป้งดอกค่ะ เพราะว่าส่องยามใดก็บ่ต้องทาแป้งนะคะเจลำไยก็จะมองเห็นเลยจังซี่นะคะ
มีคนเขียนให้ ย่างมายามใดก็เห็นยามนั้นอยู่เลาะนี่
จะมองเห็นเลยแบบบ่ต้องทาแป้งอะนะบัดนี้ก็เลยมาแบบเก่าล่ะค่ะ มาแบบ บ่ต้องทาแป้งเนาะเฮาก็ส่องไปได้เลย ก็จะเห็นเลยล่ะค่ะ ถ้าเพิ่นให้
เห็นตัวใดก็บอกเด้อครับ FC ก็ได้ดูขึ้นเลย ตัวเลขงามๆมาก่อนมาฝาก ครับสำหรับตัวเลขครับ เห็นไปเนาะท่านคุณ โอ้ว่ามัน โอ้ว่ามัน12เหรอ โอ้เลขสิมา12 13นี่เด้อ
แม่นบ่
เออเลขสิออกมา12 13นี่เห็นน้ำปู ย่างมาย่ำได้ก็เห็นอยู่ตรงนี้แหละ12 13เห็นบ่ครับตัวดำๆเด้อครับเด้อครับเบิ่งเอาครับ ขึ้นเข้าไปแล้ว เลขงามครับเห็นแล้วครับ12 13สามมาแท้ตัวนี้โอ้เห็นแต่สาม อยู่ตรงนี้ก็เห็นครับนี่ผมเห็น12เลยนะครับ ที่มองนี้เนาะ12ครับ
หาอยู่บ่ทันได้เห็น พยายามหานำปู่อยู่เพิ่นสิเห็นตัวใดน้อปู่ คันเห็นก็เป็นก็จังกัน สามนี่ล่ะ13ล่ะไป
จังไดเนาะปูเนาะเขียนไว้หม้องใดเนาะเขียนให้ลูกให้เต้าอยู่หม้องใดเนาะ
13 13 ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือ13ผู้เพิ่นอยู่ไกลมองเห็นนำแน่บ่น้อจังใดก็ส่องเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ภูมิเจ้าที่เพิ่นให้อยู่ค่ะ ผู้เพิ่นมาหน้าเพิ่นก็เคยได้เรื่อยอยู่ค่ะ ญาติพี่น้องเพิ่นมายามเพิ่นมาส่องกันเพิ่นก็ได้ค่ะ ได้แนวทางกลับบ้านของไผของมันเนาะ เป็น แนวทางได้อค่ะเด้อส่องเอาค่ะ มีความเชื่อความศรัทธาก็ขอปู่ค่ะเพิ่นก็สิให้เห็น
โอ้ตัวนี้ก็สามชัดเด้อนี่เนาะ
บ่เห็นตา
เห็นแต่สาม
สามนี่สัตว์บ่
สามตัวเดียวเพิ่นให้แต่สาม ให้แต่สามอยู่พอปานนั้น อ้าวไปทางพุ่นก็เห็นสามมาทางพี่ก็เห็นสาม สามตัวนี้งามเด้นี่ งามอยู่ คืนว่าเป็นหยังเนาะลูก ดอกเห็ดคืนดอกเห็ด
เอาอันนี้ก็สิมันสามละ
เอาสาม
13
13
13 13ที่มองเห็น
จัดการไปโหลด13
เด่นเด่นดำดำไม่เนี่ยก็ว่ามันสามนั่นล่ะ
เห็นไปน้ำกันเนาะครับ ตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับ
เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปนำกันค่ะเพราะว่า
เอามาตอนมาฝาก
กัดจุดแนวทางเป็นเลขธูปไว้นำพร้อมค่ะ เลขธูปเห็นเป็นตัวใดเนาะบาดเนี่ยส่องมันกันนะ
ส่องเบิ่งก่อนโลด เดี๋ยวหาเบิ่งน้ำปูกันน้ำต้นไม้เพิ่นให้ตัวใดแน่ น้ำลำต้นเพิ่นนี่
ตัวเลขก็เป็นเอียงเอียง
ฮะ
ไม่ว่าได้เอียงเลขสามดิเนี่ยเนาะ
ใส่
ข้างบนเนี่ยเลขสาม สามเด่น ตรงแหลมๆมาตั้งนี้มันหลบมันก็เลยเป็นงอแบบนี้
ก็สามแล้วเนาะสามเต็มๆแล้วเนาะนี่เนาะ
อ่ะสาม
เออ ก็มาสามเต็มๆแล้ว34ตัวนั้น
สามสามสี่สามหก
เอา
ท่านในลงหมด
เพิ่งไปนำกันเรื่อยๆนะครับเด้อครับ ครับ ครับเดี๋ยวคอยเบิ่งไป
ค่ะนี่ก็จะเป็นคลองน้ำค่ะ เกษียณอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นน้ำไหลค่ะ น้ำกำลังไหลท่วนๆค่ะคลองน้ำต้นโพต้นไฮก็อยู่ข้างคลองน้ำนี่แหละค่ะ คลองน้ำปูกับกระเที่ยวทางนี่แหละค่ะ แต่เก่าตะแกตาพอตาแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะตรงนี้เป็นทางเที่ยวค่ะ ทางเที่ยวขึ้นไปพุ่นล่ะค่ะวัดป่า วัดป่าอันนี้จะเป็นห้อง เป็นห้องไหลลงไปหา ห้วยใหญ่ล่ะค่ะ เสียงดังท่วนท่วนทางพุ่นก็จะเป็นห้วยลำห้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องค่ะห้องคลองน้ำ ค่ะเลขธูปก็ได้ไหมลงมาล่ะค่ะก็สิได้เห็นสองตัวสุดท้ายเนาะ ตัวแรกที่เห็นนำกันเป็นเลข3ค่ะ346ค่ะ ตัวของล่างเป็นเลข6เนาะ346เลข3ตัว
ซูมเข้าไปใกล้ๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่แบบนี้มันก็ชัดอยู่
ให้เห็นบ่เออ เออนั่นล่ะ
ค่ะ
อันนั้นล่ะสามเด้อครับเด้อครับนะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเลข 3ค่ะ
สาม เออไม่แดบดำแน่จังหน่อย
346กัน
346ครับชัดๆเต็มๆครับ4กับ6
ค่ะ
ครับ
346เลข3นะ เทียนล่นค่ะไฟมันลุกล่นไปมันเลยดำ ค่ะ ตัวเลขธูปก็เห็นนำกันล่ะค่ะส่วนตัวเลขที่อยู่ต้นโพนะเห็นเป็นเลข13 1331เนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักสอบจังใดก็ตามได้ค่ะ เจ้ลำไยเก่ามาบอกต่อเป็นแนวทางค่ะมัก ชอบจังใดก็ขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ